แล้วครับสวัสดีครับพวกผมครับ TaiGn นะผมนี่อยู่เกม LINE Seal Mobile Thailand นะครับก็เป็นเกมของไลน์มาใหม่เลยนะครับวันนี้อยู่ใน part ที่สองเนาะเดี๋ยวผมเดี๋ยววันนี้นะครับมาตะลุยเกมนี้กันเลยนะ <laughs> นะครับก็เป็นเกมแนว MMORPG เหมือนเดิมนะครับถ้าใครอยากเล่นนะครับก็ใครดู part แรกแล้วชอบเนาะนะครับก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับเป็นลิงก์ดาวน์โหลดทั้ง Play Store แล้วก็เป็น iOS Store นะผมก็อยากเล่นเนาะเข้ามาได้เนาะแล้วก็คอมเมนต์ชื่อไว้นะครับถ้าสมัครแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ add ไปทางไลน์เลยแล้วก็มาเล่นด้วยกันเนาะนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับมาดูกันต่อเลยนะครับผมจะเอาฮีโร่ไว้ที่ผมได้ part ที่แล้วใช่ไหมนะครับไปนี่กันเว้ยเออไปไปเนี่ยไปเนี่ย <laughs> ไปเข้าโหมดนี้นี่เว้ย Open World นะผมชอบมากเลยเว้ยโหมด Open World เนี่ยนะครับนี่ไงให้มี warp อะไรตรงนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปตรงโหมด Open World เลยดีกว่านะครับผมนี่ เข้าคนเดียวเลยดีกว่าอ่ะนะครับก็มันจะเอาแบบเอาฮีโร่มาเก็บเวลเว้ยเห็นไหมนะครับเดี๋ยวผมจะขอเปลี่ยนฮีโร่ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะเอาตัวอ่าอันนี้มาขอเปลี่ยนฮีโร่นะวะ นะครับผมเดี๋ยวเปลี่ยนฮีโร่เอาเออเอาตัวไหนมาดีวะ เอาเป็นตัวนี้เลยแล้วกันนี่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 ไอ้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะครับแน่เนี่ยครับเป็นสาย archer นะครับก็พลังจะเยอะกว่าชาวบ้านนิดนึงนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับมี quest อะไรไหมเอ่ยขอดู quest หน่อยครับ มานี่ครับผมเขาให้แบบ ไปจัดการทารันทูล่าเนาะแล้วผมนี่เดี๋ยวเราไปหาทารันทูล่าเลยนะครับเดี๋ยววันนี้นะฮะเราเราจะไม่ตะลุยด่านแล้วเว้ยเออเราจะแบบเออเล่นเป็น MMORPG นะครับเก็บเวลไอ้พวกนี้ให้เยอะๆก่อนแล้วกันเนาะนะครับแล้วก็ค่อยมาแบบค่อยๆค่อยๆค่อยมาตะลุยด่านไปแบบเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับคือแบบตอนเนี้ยเออเก็บเวลไปก่อนเพราะว่าฮีโร่เราแบบเวลน้อยมากเว้ยนะครับผมฮัลโหล ฮัลโหลมีสักตัวไหมเว้ยนี่ไงทารันทูล่าเจอแล้วป่ะนะครับเอาตัว skill ใส่ไปดิโอ้โห โคตรจะแรงเว้ยเนี่ยผมนี่ทารันทูล่าเหรอเขาบอกให้เราเก็บห้าตัวนะครับผมจะเคลื่อนที่ไปหาเขาก่อนเนาะทารันทูล่าอยู่ไหนนี่ไงใช่ทารันทูล่าหรือเปล่านะครับนี่ได้หนึ่งตัวแล้วนะผมไอตัวนี้เลยทารันทูล่าเหมือนกันเนี่ย อุ้ย นี่ไงหูกด skill ดิปุ้งหูตบตบโอ้โห ทีเดียวตายอ่ะเนี่ยผมฮัลโหลทารันทูล่าแล้วโอ้ยนี่ไงเห็นไหมครับผมนะครับการซูมแล้วก็ขยายกล้องทำได้ดีมากเลยเว้ยเออนะครับตอนแรกผมคิดว่าเว้ยมันซูมได้อย่างเดียวนะเว้ยเออนะครับก็สามารถ ขยายได้เหมือนกันนี่นะนะนี่ครับใส่ skill ดิ นี่ เอื้อนี่ดิยิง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  เดี๋ยวลอง auto ดิเป็นไง auto นะผมนี่เรียบร้อยนะครับก็เก็บห้าตัวแล้วนะครับก็รับ quest ไปนะ <laughs> คือแบบฮีโร่ตอนตอนแรกผมคิดว่ามันสุ่มได้นะเว้ยคือแบบว่ามันต้องเก็บไอ้นี่มานะครับก็เป็นชิ้นส่วนต่างๆนะครับผมถึงจะไปเรียกฮีโร่ได้นะครับหรือว่าเราได้ใบมาจากจากกิจกรรมต่างๆก็สามารถเอามาสุ่มได้เหมือนกัน นะผมเดี๋ยวต่อไปเลยก็ ไปที่รับ quest ต่อเดี๋ยวไป quest ต่อไปเลยดีกว่านะครับตอนนี้ก็เวลหนึ่งเหมือนเดิมอ่ะ <laughs> เออยังไม่ได้อัพเวลเลยนะครับเดี๋ยวไปเออรับ quest ก่อนเมื่อกี้เรารู้สึกกดไอ้นี่แล้วนะครับดูของผมดีนะครับผมนี่มีมีนี่ด้วยนะครับชิ้นส่วนฮีโร่เดี๋ยวผมอย่างที่บอกไปว่าชิ้นส่วนฮีโร่นะครับมาทำเป็นฮีโร่ได้เนาะนะผม โอเคสวัสดีครับผู้จัดการโหลฮัลโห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 ลขอรับ quest หน่อยนะ รับ quest เหรอเคลียร์นี่ไง โหนางพญาผึ้งเหรอ นี่ครับเดี๋ยวเราไปเคลียร์นางพญาผึ้งเว้ยดูดีได้ว่าจะได้เวลเท่าไหร่นะครับตอนนี้โอ้โห <laughs> ถ้าเป็นตัวนี้เลือดเยอะมากใช่เลือดหรือพลังวะผมว่าน่าจะเป็นเลือดด้วยก็เป็นอะไรที่ดีงามนะครับเดี๋ยวข้าโอ้โหไอ้คนนี้ตายมาเลยวะ <laughs> เลือดเหลือเลือดเหลือโคตรน้อยอะนะครับเราฮีโร่สี่ดาวมาก็ไหวอยู่สบายอะเนาะนะครับผมโอเค queen มาไงใส่ skill ไปดิ auto ไปดิตุ้มโอ้ยเลือดพันหนึ่งอะ โดนเรายิงไม่กี่ทีก็ตายอ่ะอุ้ยเป็นอะไรที่ดีงามนะครับเฮ้ยเดี๋ยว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 อ๋อ เหลืออีกตัวนึงดิดีครับ queen bee อยู่ไหนเอ่ยไม่มียิงทารันทูล่าไปก่อนเอื้อตีสามพันอ่ะอุ้ยแรงอ่ะนี่ครับเรียบร้อยนะครับผมนี่ นี่ครับผมนะครับก็เสร็จสิ้น quest แล้วนะครับก็ได้นี่มานะครับได้ตังค์ด้วยแล้วผมแล้วก็แต้ม open มานะครับผมโอเค นี่มันเห็ดวะยิงเห็ดไปก่อน อุ้ยอุ้ยคือตอนแรกคิดว่าเลือดเยอะเลือดเยอะแต่ลองดูมันตีดิก็ balance กันอยู่อ่ะเออเอาเอาอย่างเงี้ย balance กันอยู่นะครับนี่ skill เว้ย ตูมหูแรงนะครับผม เดี๋ยวดิ เดี๋ยวขอลองยิง queen ดิ เฮ้ยเฮ้ย เจ็บอยู่นะครับแล้วเก็บอะไรได้วะขอเก็บก่อนนะ อู้ ยิงมัน เดี๋ยวเดี๋ยวขอใส่ skill auto auto ยิงทีเดียวตายว่ะ <laughs> ไม่ใช่ auto นี่มันล็อกให้เลยว่ะเนี่ยผมแล้วอันนี้คืออะไรเอ่ย ยิง ยิง ทารันทูล่านี่ครับผมนี่ผมรู้แล้วเว้ยถ้าเราแบบเก็บ เก็บชิ้นส่วนของฮีโร่ยังไงครับก็คือแบบทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับมันจะได้แบบใบสุ่มชิ้นส่วนฮีโร่มานะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอไปรับอีกสัก quest สอง quest นะเว้ยเออนะครับอุ้ยทารันทูล่ามึงลุมอ่ะเดี๋ยวเจอเว้ยเดี๋ยวเจอแน่ทารันทูล่าเนี่ยเออ มีเจ็บอ่ะมีเจ็บอ่ะเออนะครับทีนี้ตอนนี้แบบเออได้ over point มา หนึ่งพันเอ้ยหนึ่งร้อยสองแต้มนะครับแล้วก็เป็นตังมา หกพันสองร้อย นะครับผมก็หาตังก็โอเคหาง่ายอยู่อะเนาะนะครับผมโอเค ฮัลโหลฮีโร่ว่าไงเอาฮีโร่เปลี่ยนตัวดีวะเดี๋ยวทำ quest ต่อเออขอทำ quest ต่อไว้ นี่ นี่ครับป่าอันนี้ คือแบบว่าพอพอเราเห็นไหมต้องเคลียร์ด่านก่อนด้วยตอนตอนแรกผมคิดว่าไอ้นี่เว้ยโอ้โหผมรู้แล้วนี่ครับกลับเมืองก่อนกลับเมืองก่อน อ่าเนี่ยผมไปที่หมู่บ้านนะครับตอนแรกฮะผมผมคิดเหมือนกันนะนะครับว่าเราสามารถทำ quest ไปเรื่อยๆไงนะครับที่ที่จริงไม่ใช่นะเว้ยเออก็คือว่าแบบมันต้องทำเคลียร์ด่านไปด้วยนะครับถึงจะเข้าแบบโลก open world ได้นะครับดังนั้นนะครับผมเราไปที่โหมดผจญภัยกันเลย เนาะนะครับไปเคลียร์ด่านเอ้ยด่านแรกเคลียร์ไปแล้วนี่หว่านะครับไปด่านสองเลยแล้วกัน เนาะนะครับผมเราจะเอาเอาตัวใส่มันมีว่างอยู่ตัวหนึ่งว่ะไม่เป็นไรเอาสามตัวพอแล้วนะครับผม ไม่มีเพื่อนเล่นเลย <laughs> นะครับก็ใครที่แบบอยากเล่นอ่ะเออก็อย่างที่บอกไว้นี่ครับมาเล่นด้วยกันหน่อยเถอะไม่มีเพื่อนเล่นอ่ะคนเหงาอ่ะเออนะครับนี่ผมเปลี่ยนมุมอ่ะเดี๋ยวผมทุบมาดิ ทุบทุบ ตูมาดิ <laughs> ซึ่งตอนนี้ครับก็อย่างที่บอกเนาะไม่มีเสียงภาษาไทยนะครับหรือว่าเป็นเออเป็นยังเป็นเสียงเกาหลีอยู่เน่ทุบมาดิ ซุยก็ต้องเริ่ม <laughs> เออทุบไปดี นี่นี่ครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ quest ด่านสองจบแล้ววะ เออนู่นอีกนู่นอีกนู่นอีกเว้ยนะครับไปทุบมันทุบมันทุบมัน โป้ง <laughs> เออตรงนู้นทุบโอ้โหสั่ง skill อย่างแรงเลยว่ะ เออเรียบร้อยนะครับนี่บอสทารันทูล่าหรือเปล่านี่ใช่ด้วยนะครับ ที่เราเจอในโลก open world ไงเอ้ย open world เออนะครับ open world นี่ไงบอสใน open world เนี่ยผมก็มาเรียบร้อยแล้วเอ้ยเสร็จแล้วเรียบร้อยบอส open world เออนี่ครับแทนแทนแทน นี่นะผมก็เลเวลบัญชีนะครับก็เป็นเลเวลแบบตัวของเราอะเออนะครับก็อัพแล้วเนี่ยผมเออนะครับผมคิดแล้วว่า <laughs> ตอนนี้คิดว่าแบบเอออัปเกรดใช่ไหมเออเวลาเราไปเวลในโลก Open World ใช่ป่ะครับมันก็ได้นะครับผมเป็นพวกไอ้นี่อย่างเดียวนะเป็นพวกตังแล้วก็ชิ้นส่วนนะครับฮีโร่นะครับส่วนอันนี้เนี่ยก็จะได้เลเวลของตัวเรานะครับผมโอเคนะครับไปด่านต่อไปเลย นี่นะครับก็ไม่ไปเรื่อยๆเว้ยจะแบบด่านสองอาจจะมีอะไรโหดกว่านี้นี่ครับผม นี่มันกดด่านต่อไปได้เลยเว้ยปกติ <laughs> คือต้องออกไปวะนี่ครับออกไปถ้าเป็นเกมอื่นอ่ะเออขอไม่เอ่ยเกมแล้วกันนะครับก็ต้องออกไปแล้วก็กดต่อใช่ไหมนะครับตอนนี้กดด่านต่อไปได้เลยว่ะเออเจ๋งว่ะนะครับก็เวลยาวๆไปวะเนี่ยนะครับก็หลับหลับรอหลับรอแล้วกดรอ <laughs> เออเรียบร้อยตัวละโหดอ่ะตัวละโหดทุบไปดิ ทุบโอ้โหสั่ง skill อย่างแรงไว้ตัวแทงอ่ะไม่ใช่ตัวแทงไอตัวนี้เป็นตัวแบบ hunter ไอสายคิวหรือเปล่า โอ้โห โอ้โห ตีโคตรจะโหดเลยดูมันตีผึ้งดินางพญาผึ้งอันนี้อะไรบอสไม้เหรอเออบอสไม้ทุบมาดิโอ้โหเลือดหมื่นหกหมื่นหกกว่า แล้วตีนิดเดียวมันก็ลาก่อย เดี๋ยวผมมี quest มีรับรางวัลด้วยเหรอ นี่นะผมออกมารับรางวัลด้วยตอนเนี้ยออกรับรางวัลก่อนฮัลโหลครับ นะครับแล้วก็ไปตรงนี้คืออะไรเอ่ยเป็นเหรียญตาหรือเปล่านี่เป็นชื่อเสียงนี่เอง นะครับเป็นระบบชื่อเสียงเนาะนะครับก็ถ้าแบบมีเอฟเฟกต์ใช่ป่ะนะครับเป็นชื่อเสียงอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็จะได้แบบเอฟเฟกต์เห็นไหมเอฟเฟกต์ เอช พี Hero เพิ่มขึ้นนะผมแล้วก็ได้รับเคลียร์ป่าระดับปกติเนาะเป็นพวกฉายาอะไรประมาณนี้นะครับผมเออเกมนี้มีระบบสัตว์เลี้ยงด้วยด้วยแต่ยังไม่ถึงนะเว้ยลองดูกันได้นะครับก็นี่ไง ผสานฮีโร่นี่ครับเห็นไหมแล้วผมนี่นะ ก็เป็นแบบผสมฮีโร่อะไรประมาณนี้เปล่าหรือเปล่านะครับต่อไปเลยนะผมไปเอ่อผจญภัยต่อเลยแล้วกันนะครับตอนนี้มีเพชรอยู่เยอะมากนี่เราได้สามดาวเลยเว้ยเฮ้ยนี่มี drop ของด้วยเหรอเห็นไหมนี่ drop item นะครับแล้วอันนี้น่าเป็น drop ฮีโร่หรือเปล่า นะเดี๋ยวค่อยไปรอดูกันเลยอีกตั้งอีกนิดนึงอ่ะเราก็ถึงแล้วด่านนั้นอ่ะแป๊บเดียวแหละแป๊บเดียวแหละตัวละโหดเว้ย มา let's go คือเห็นไหมครับถ้าแบบเราได้เห็นไหมหนึ่งดาวคือเคลียร์ด่านก็ไม่ได้อะไรครับ ถ้าสองดาวก็คือแบบเคลียร์ด่านโดยไม่เสียชีวิตหนึ่งคือเคลียร์ด่านแบบไม่มีอะไรเลยเออแค่เคลียร์ด่านปกติคือแบบตายได้อะไรได้เนาะแต่ถ้าได้สามดาวก็คือแบบว่าเคลียร์ด่านภายในสามนาทีเอ้ยไม่ใช่สามนาทีห้านาทีไม่ใช่ห้านาทีดิเออช่างมันเถอะสองนาทีกว่าๆนะครับเริ่มหลงแล้วสองนาทีครึ่งเออพูดอย่างนี้ดีกว่า นะครับก็ร้อยห้าสิบวิเออว่าก็ได้นะครับแต่ก็มันน่าจะไวเนาะนะครับถ้ากดโหมด auto ว่ะอุ้ยนี่มันผึ้งอะไรวะไม่ใช่บอสผึ้งนี่ว่ะบอสไม้เหรอ ไอ้บอสปูไม้แคป <laughs> แคปวูดยัดเคแคปบี้วูด ปูไม้เนี่ยผมเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะยังไม่รับรางวัลด้วยเราจะไปด่านต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับผมอยากแบบ เอออยากได้เวลอะไรเยอะๆประมาณเนี้ยเออนี่ ไปทุบมันเพื่อนเอาเพื่อนไปดิโอ้โหบอสเห็ดปะวะนี่มันเจอเห็ดวะโอ้โห เจอเจอพี่ๆของเราแม่งตวัดดาบทีเดียวลักไปอ่ะพุทธจะโหดเลยเออโอ้โห โอ้โห เรียบร้อยนะผม นี่ไงบอสเห็ดจริงๆด้วยเราสู้กับเห็ดมา บอสเห็ดโอ้โห <laughs> สู้โคตรจะไวเว้ยเดี๋ยว skip ไปเลยเว้ยเนี่ยผม เรียบร้อยได้สามดาวอีกแล้วนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับต่อไปเลยนะครับด่านต่อไปเลยเห็นไหมเวลาเราอัพเวลใช่ป่ะเนี่ยครับก็ค่าสถานะมันจะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผม ไม่รู้ว่าเกมนี้ตันเท่าไหร่นะ <laughs> เนี่ยเพราะเพราะว่ายังไม่เล่นไม่ถึงอ่ะเพิ่งเพิ่งเข้ามาเล่นใหม่อ่ะเออก็ว่าได้เนาะนะฮะตัวนี้มีอะไรบ้างฮัลโหลทุบไปดิดูสั่ง skill แต่ละ skill ดิ หมุนหมุนหมุนติ้วตีตีเอ้ยตีไปดิทุบไปดิทุบ ทุบ ป่านี่โคตรโหดอ่ะเออนะครับนี่กดโหมด auto เลยสบาย เออสบาย big mushroom โอ้โห บอสเห็ดเห็ด big big อ่ะในลองใส่ skill เองดินี่ auto skill เรียบร้อย เออ เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็สามารถปิดโหมดแบบไม่อยากใช้ skill ได้นะนี่เราเลเวลสองแล้วครับผมนะฮะนี่แล้วเราก็ได้ อี พี มาแล้วก็เป็นไอ้นี่คือน่าจะเป็น item นะครับผม ดันต่อไปเลย เฮ้ยเรานี่ด่านไหนวะ <laughs> ปัสซิลอนอีกเหรอโหโหดอะทุบไปเดียว <laughs> นี่ล่ะ โหแรงอะดูฮีโร่เรานะครับผมมีสี่ดาวแล้วแล้วก็สามดาวสองตัวเว้ย มันน่าจะเป็นบอสพึ่งว่ะด่านเนี้ยแล้วก็มีเห็ดนิดนึงอะเห็ดมันก็อยู่กับพึ่งนี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอ auto auto skill ไปเลย นี่นะครับถ้าเราแบบเออไม่อยากให้นี่ครับก็ฮีโร่ไปนะครับหรือว่าแบบเอออยากได้แบบเกมช้าๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนี่ครับหรือว่าแบบเออเรารีบอะไรประมาณนี้ก็กดคูณสองไปเลยอ่าเร็วขึ้นเว้ย นี่มันบอสอะไรวะ โอ้ย มันแบบ ป่าไม้ไกลพันเอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ เออได้ตายไปแล้วรับรางวัลหน่อยออกมารับรางวัลหน่อยเว้ยดูของนี้แล้วได้ของอะไรบ้างเว้ยนะครับผมนี่นะครับเคลียร์ป่าระดับนี้ก็ได้มานะครับโอ้โหแล้วนี่อะไรวะ ได้ skill มาเอ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วเราจะได้นี่แล้วนะผมนี่แครอท <laughs> มีแครอทเจ็ดอัน ไม่ใช่ไม่ใช่มีเจ็ดอันเสียเจ็ดอันดิแต่แครอทเมื่อกี้มีให้มาเยอะไงเออเล่นได้ยาวไปนะครับหรือว่า ถ้าใครหมดอ่ะให้เพื่อนส่งมาก็ได้ <laughs> นะครับ ดีมั้ยดิ <laughs> นี่มันบอสผีเสื้อหรือเปล่าเอ่ยผมว่าใช่อ่ะบอสผีเสื้อว่ะไม่ใช่บอสผีเสื้อว่ะนี่มันไอ้นี่ Wooden Cap ป่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะนี่ไงใช่จริงๆด้วยผมว่าใช่ว่ะนี่นะผมเป็นรวม โอ้โหมันรวมบอสหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหบอสโอ้โหโอ้โหเยอะมาก โอ้โหนี่ครับเลือดสองหมื่นหกเลยนะครับแต่ก็ ไม่หวาดหวั่นเรา <laughs> เราโหดอยู่แล้ว นี่นะครับตาต่อไปเลยนะครับดูที่จะเจอตัวอะไรที่โหดกว่านี้หรือเปล่า เนาะนะครับ Ready Start ไปเลย วิ่งวิ่งผ่านได้มาแล้วเอ้ยมามันลุมโอ้ เอาดีนี่เราเฮ้ยมันเริ่มโหดแล้วนะเว้ยเห็นนะ นะครับปกติเราสาด skill ไม่กี่ skill ก็ตายแล้วอ่ะเออตอนนี้ก็แบบเพื่อ ทุบมันดินี่ไงโอ้โห เฮ้ยเราโดนตันเมื่อกี้ โอ้โหนี่ไงนั่นบอสหรือเปล่านี่ครับผมนะครับบอสไอ้บอสไม้อีกแล้วว่ะบอสไม้เยอะกันเลยโอ้โหบอสไม้คราวนี้เลือดเยอะว่ะ เริ่มล้มยากแล้วฮะตอนนี้นะครับผมนี่สามดาว ขี้สามดาวรัวๆบ้า ดีเวลสามแล้วผมนะครับก็ได้อะไรมาเนี่ย เออหมวกนักรบก็ตายเหรอโอเคดันต่อไปเลยดีกว่าเนาะนะฮะ อะไรวะมืดเลย <laughs> มืดเชียวนะ โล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  ทุบมันนี่โอ้โหสาดปุ้งตีตีโอ้โหผมชอบมันตวัดดาบเลยเออนะครับผมก็เป็นอะไรที่แบบเออเอฟเฟกต์ดีอยู่ แอนิเมชันได้ดี ทุบหูตวัดดาบอะปุ้งปุ้งโอ้โห ดูหมุนดิ โอ้โห skill แรงมากนะฮะตัวนี้นะครับคือแบบผมเฉลี่ยแล้วเว้ยเออเราเราเราไวมากนะดูดิ นะครับร้อยแปดสิบวินะครับเราผมว่าเราเราสู้ประมาณนาทีกว่าก็ชนะแล้วอะเออเห็นไหม นะครับนี่เจอบอสแล้วอะเจ็ดเคบอสตัวใหม่เหรอ บ้า ดูสิผมนะครับบอสอะไรเอ่ย บอสผีเสื้อหรือเปล่า ไม่ใช่ไหม นี่ไงทีซิสเตอร์นี่แล้วยุคของบาอิวได้จบลงแล้วเหรอไม่มีทางเราไม่ยอมไม่จบหรอกหูสี่หมื่นมาผีเสื้อโอ้โหมันชื่อว่าอะไรทีซิสเตอร์นะผม โอ้โห เรียบร้อยนะครับพญาต้นไม้ <laughs> กด skip ไปเลยนะครับผมนี่เรียบร้อยป่ะเราเราได้แล้ววะ โอ้ได้ตังค์มาสองร้อยบาทแล้วก็ฮีโร่เรา level up แล้วนะครับ up ไปสองตัวเลยครับเวลสี่เนาะนะครับส่วนเออไอตัวนี้ยังไม่ up อ่ะอีกนิดนึงมันจะ up แล้วเนาะนะฮะ น่าจะเป็นด่านเกือบสุดท้ายแล้วว่ะ นี่เราก็ฮีโร่สามตัวเนี่ยเป็นเพื่อนของเพื่อนกันอะลุยลุยได้ทุกด่านอะเออ นะครับสามดาวรัวๆเลยเอาดิ โอ้สบายสบายบ่สบายบ่สบายบ่อ่ะเออเนาะ โอ้โหหมุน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  spark กูเจ็บอ่ะ ดูมันยิงธนูดิโคตรจะเจ็บเว้ย นี่ตีตีโอ้โหตวัดดาบแรงมากนะครับผม เฮ้ยไหวปะวะน่าจะไหวอยู่แล้วเนาะ โอ้ยิงว่าวไปด้วย นี่ละธนูเราโหดมาก ยังไม่ได้ใช้ skill เองนะเว้ย <laughs> นี่ครับบอสวอลแลบบิดเหรอกระต่ายสงครามเย็ดเข้โอ้ เออสามหมื่นเจ็ดนะฮะเลื่อนมันโอ้โหเรียบร้อยนะผมได้อะไรวะ skip ไปเลยไม่ดูเนื้อเรื่องว่า เทรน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 โอ้โห dungeon ทุกวันเปิดแล้วเหรอ ชิดเคมี dungeon อะไรอีกนะครับตอนนี้ได้อะไรมานะครับผมเดี๋ยวเราไปแผนที่โลกเลยนะครับ อ่านะครับก็วันนี้จากลาไปก่อนต้องจากลาไปแล้วเหรอเนาะนะครับถ้าใครอยากเล่นนะครับนี่เห็นไหม ผมผ่านมาได้แล้วนะครับด่านสุดท้ายพอดีแล้วผมก็ได้ฮีโร่มาแล้วด้วยนะครับน่าจะเป็นฮีโร่เนาะก็ถ้าใครอยากเล่นนะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างเลยนะครับสามารถเล่นได้แบบเออโหมดแบบเมื่อกี้นะครับหรือว่าเออจะเอาฮีโร่เราไปเล่นในโลกของ Open World ก็ได้เนาะนะครับนี่เคลื่อนไหวได้ด้วยว่ะเออเจ๋งอยู่นะครับเกมนี้เนาะก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยครับทั้งผมทั้งเอ่อ Play Store แล้วก็เป็น iOS Store นะครับก็ดาวน์โหลดได้หรือว่าพิมพ์ว่าในคลิปใน description ของผมเนี่ยเออคลิกลิงก์เข้าไปเลยนะครับหรือว่าดาวน์โหลดได้นะครับพิมพ์ว่า LINE Seal ที เอส นะครับก็โหลดได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้จากลาไปก่อนนะอย่าลืม add เพื่อนมาเล่นกันเยอะๆนะเว้ยเดี๋ยววันนี้จากลาไปก่อนแล้วผมบ๊ายบาย